ในหลายๆ EP ผมเคยคุยให้ฟังไป อยู่ว่า หัวหน้างานผู้จัดการเนี่ย มีหน้าที่สำคัญอันหนึ่งนะครับที่จะ ขับเคลื่อนผลงานในการทำงานของลูกน้องออกมานะครับในการที่ลูกน้องจะทำผลงานออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย ส่วนที่สำคัญอันหนึ่งคือ มันก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกทางใจของลูกน้องนี่แหละ ความรู้สึกผูกพันกับงานความรู้สึกผูกพันกับคนรอบตัวของเขานะครับทั้งที่เป็นหัวหน้างานทั้งที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะครับความรู้สึกผูกพันกับองค์กรความรู้สึกมีแรงจูงใจในการทำงานแบบเนี้ย คือสิ่งที่เป็น soft side ซึ่งหัวหน้าจะต้องรู้จัก แนวทางที่จะสร้างมันขึ้นมาให้ได้ ซึ่งมันคงไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยการที่มันนั่งคุยคุยคุยกันเฉยๆแล้วจะเกิดแรงจูงใจอะไรนะครับวิธีการหนึ่งใดวิธีการเดียว แรงจูงใจเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ คนทำงานในองค์กรนะครับจำเป็นโดยเฉพาะในบทบาทหน้าที่คนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยควรจะต้องรู้ เยอะมากเลยและหลายตอนผมก็คุยเรื่อง หัวหน้าจะต้องสร้างแรงจูงใจในการทำงานให้กับลูกน้องให้ได้นะครับแต่มีแนวคิด concept อีกอันหนึ่ง นะครับที่ เป็นเรื่องสำคัญมากและปรากฏอยู่ในงานวิจัยระดับปริญญาโทปริญญาเอกจำนวนเยอะมากโดยเฉพาะงานวิจัยระดับปริญญาโท คือเรื่องความผูกพันกับองค์กร นะครับเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า organizational engagement นะครับหรือว่า work engagement สุดแท้แต่จะเรียก ถ้า work engagement ก็เป็นในโทนของความผูกพันกับงาน คำว่าความผูกพันเนี่ย ในบางมหาลัยที่ทำงานวิจัยนะครับอย่างมศวเนี่ยก็จะเรียกว่าความเกี่ยวพัน นะครับมากกว่าอันนี้ไม่ผิดไม่ถูกนะครับภาษาไทยจะเรียกว่ายังไงนะครับโดยทั่วๆไปเราก็อิงกับ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตนะครับที่ให้เรียกเราเรียกยังไง อีกทางหนึ่งก็เป็นความนิยม นะครับของอาจจะเป็นความเห็นของอาจารย์ที่ปรึกษาเองนะครับที่อยากให้เรียกแบบนี้ก็สุดแท้แต่จะเป็นยังไง เอาเรื่องสำคัญคือเรื่อง engagement ก็แล้วกัน engagement เนี่ยเป็นเครื่องมือ ที่หลายๆองค์กรเนี่ย นำมาใช้เพื่อประเมินพนักงาน ให้พนักงานรู้ ให้พนักงานได้เข้าใจได้ทราบว่าองค์กรคาดหวังให้เขา engage กับงานคาดหวังให้เขา engage กับองค์กรมากน้อยเพียงใด แล้วมันก็เป็นตัวช่วยองค์กรให้ทราบว่าพนักงานเนี่ยมีความ engage กับองค์กรมีความ engage กับงานมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับประเด็นที่ต้องการประเมิน เครื่องมือการประเมิน engagement นะครับที่ดังๆมากเลยเนี่ยนะครับน่าจะเป็นของ Aon Hewitt ที่ผมพูดเนี่ยคือผมไม่ได้โปร Aon Hewitt นะแต่ผมเห็นเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่ดังมากนะครับมันก็จะมีเครื่องมือหลายอย่างแหละ ของหลายค่ายแหละนะครับที่เขาใช้สำหรับการประเมินความผูกพัน ต่อองค์กรความผูกพันต่องานนะครับ ผลที่ได้จากการประเมินความผูกพันต่อองค์กรหรือความผูกพันต่องานเนี่ยนะครับมันคือ การนำเอาจุดที่มันได้คะแนนต่ำๆมาทำเป็นแผนพัฒนาต่อไป มาทำเป็นแผนการปรับปรุงงานหรืออะไรต่างๆต่อไปนะครับแนวทางก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น นี่คือ เรื่องของความผูกพันกับองค์กรที่ผมคิดว่าคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยมีความจำเป็นต้องรู้ แต่ต้องบอกก่อนว่าเนื่องจาก ไอ้เรื่องความผูกพันต่อองค์กรมันคุยกันได้ยาวมากเลยนะความผูกพันต่องานเนี่ยมันคุยกันได้ยาวมากเลย ผมก็เลยอยากจะ แบ่งออกมาเป็นสัก3 EP ในการคุยกัน นะครับชวนคุยและจะโฟกัสไปที่10อย่างครับ10อย่างทั้งที่อิงในเชิงวิชาการทั้งที่อิงจากประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละ เอาสัก10อย่างที่ท่านควรทำเพื่อสร้างความผูกพัน ในงานให้กับพนักงาน ท่านจะเรียกความผูกพันต่อองค์กรก็ได้นะครับก็ไม่มีปัญหาก็ไม่ว่ากัน มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยครับที่สะท้อนให้เห็นว่าการที่พนักงานมีความผูกพัน ผมขอเรียกความผูกพันสั้นๆกันแล้วกันนะหรือมี engagement กับองค์กรเนี่ยนะครับ ถ้ามี engagement อยู่ในระดับสูง แน่นอนมันดีกว่าการที่พนักงานมี engagement ในระดับต่ำแน่นอน นะครับแล้ว องค์กรก็จะเกิด สิ่งที่ดีๆมากมายจากการที่พนักงานมี engagement ในระดับสูง engagement มันก็มีระดับสูงปานกลางต่ำนะครับสุดแท้แต่ว่าจำแนกระดับเป็นกี่ระดับนะครับ ถ้าองค์กรนะเรามีพนักงานที่ทำงานที่ มีความ engage กับงานสูงกับองค์กรสูงเนี่ยมันก็แน่นอนครับผลผลิต productivity มันก็สูงตามไปด้วย มันก็แน่นอนว่าเขาสามารถควบคุมการทำงานตัวเองได้นะครับ สามารถที่จะดูแลจัดการแก้ไขปัญหาในงานของเขาได้ ในทำนองหนึ่งอัตราการลาออกมันก็ต่ำคนที่มีความ engage มีความรู้สึกว่าองค์กรนี้น่าทำงานด้วยองค์กรนี้เป็นสถานที่ทำงานที่มันทำงานแล้วมันมีความสุขนะครับเป็นองค์กรที่ให้โอกาสในการเติบโตเขาให้เขาสามารถเลี้ยงชีพดูแลตัวเองได้มีความเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงานเป็นประมาณนี้ นะครับ โอกาสที่องค์กรจะได้ผลลัพธ์ของงานในระดับสูงมันก็จะมีมากขึ้นเป็นเงาตามตัว แน่นอน พนักงานที่มี engagement สูงเนี่ยนะครับ การมีส่วนร่วมกับองค์กรมันก็จะสูงตามไปด้วยมีส่วนร่วมในแง่ของการเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆขององค์กร หรือแม้แต่โครงการนะครับ การพัฒนาปรับปรุงงานอะไรก็ตามที่องค์กรกำหนดขึ้นมามันจะมีมากขึ้นเป็นเงาตามตัว และที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ความมุ่งมั่น ในการปฏิบัติงานจะสูงเรียกว่า work passion นี่ก็จะสูง ตามตัวไปด้วย ลองไปดูนะครับมันจะมีงานวิจัยจำนวนมากนะครับที่ทำการศึกษา correlation หรือความสัมพันธ์ระหว่าง engagement กับ work passion จะพบว่า2อันเนี้ยมันแปรผันตรงกัน แปรผันตรงกันหมายความว่าถ้า engagement สูง work passion ก็สูง engagement ต่ำ work passion ก็ต่ำลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ค่อยมีความผูกพัน ไม่ค่อยมี engagement หรือ engagement ต่ำก็แล้วกัน productivity ก็ต่ำครับ ผลลัพธ์จากการทำงานมันก็ลุ่มๆดอนๆ ต้องควบคุมให้มากขึ้นต้องดูแลมากขึ้นความรู้สึกรับผิดชอบกับงานมันก็ลดน้อยถอยลง นะครับ อัตราการลาออกก็สูงถ้าเทียบ ในเซนส์ในบริบทเดียวกันนะ อัตราการลาออกก็สูง นะครับยกเว้นพวกที่ไปไหนไม่รอดนะพวกที่ต้องอยู่เพราะว่าจำเป็นต้องอยู่จำใจต้องอยู่เพราะไปไหนไม่รอดจริงๆนะครับพวกนี้มักจะเจอ ว่าเป็นกลุ่มที่มีความผูกพันองค์กรต่ำแต่มันไปไหนไม่ได้นะครับ การมีส่วนร่วมเข้ามีส่วนร่วมกับกิจกรรมโครงการหรืออะไรต่างๆนะครับ กับองค์กรก็ต่ำและที่สำคัญคือความมุ่งมั่นในการทำงานก็ต่ำเปรียบเทียบกันตัวต่อตัวเนาะ อันนี้อยากให้เห็นภาพว่า เราก็เลยต้องการพนักงานเนี่ยที่มี engagement สูง พอเราต้องการพนักงานที่มี engagement เยอะ เราก็เลย ต้องมีวิธีการสักนิดนึงนะครับในการที่จะจัดการ ไม่ว่าจะโดยมุมของ HR มุมขององค์กรที่ทำก็ตามนะครับหรือแม้แต่ตัวของ หัวหน้างานที่จะต้องไปพูดคุยนะครับไปปฏิบัติให้พนักงานเกิด engagement เกิดขึ้นมาเหมือนที่บอกอันนี้เป็นหน้าที่ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชา ตอนที่เราไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้างานเนี่ยเราก็ พยายามสร้าง passion ภายในใจของเรา พยายามสร้างความรู้สึกว่าไอ้องค์กรนี้องค์กรน่าทำงานด้วยองค์กร หน้าที่การงานของเราก็โอเคสำหรับเรา แต่พอเราเป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการ มันทำแค่นั้นไม่ได้มันต้องทำให้คนอื่นมี engage ด้วยไม่ใช่แต่เรา engage นะแต่แน่นอนว่าถ้าเราไม่รู้สึก engage นะคนอื่นรอบตัว มันก็อาจจะไม่ engage ตามก็ได้นะหรือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเราก็ไม่อยากที่จะไปทำให้คนอื่นรู้สึก engage กับองค์กร ผลเสียตกกับเรานี่แหละและผลเสียตกกับองค์กรใน step ต่อไปแน่ๆนะครับ ใน 2 EP ข้างหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใน 10 เรื่องว่า อะไรบ้างที่องค์กรหรือว่าหัวหน้างานเนี่ยควรจะต้องทำเพื่อสร้าง engagement ให้กับพนักงานนะครับที่หัวหน้างานควรจะต้องรู้ผู้จัดการควรจะต้องรู้ให้ได้เลยครับ